สวัสดีครับ ผมนายสันพงษ์คำหอมครับ
ผมเด็กชายดนุสรณ์ สาทองแก้วครับ
ผมนายพรชัย พุ่มภิญโญครับ
วันนี้เราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนสตรีอ่างทองนะครับ มานำเสนอโครงงานติวเตอร์อาสานะครับ การศึกษาของไทยในปัจจุบันนะครับ นับวันยิ่งจะตกต่ำลงไปเรื่อยๆ เนื่องจากนักเรียนประสบปัญหาในการเรียนรู้ด้านต่างๆ เช่น นักเรียนไม่เข้าใจเนื้อหาด้านการเรียน นักเรียนอยากหาความรู้เพิ่มเติม หรือนักเรียนเกิดข้อสงสัยในการเรียนนะครับ แต่ไม่มีคุณครูที่ปรึกษาเนื่องจากปัจจัยหลาย ๆ ด้าน หรืออาจจะไม่กล้าถามคุณครูที่ขณะที่ทำการเรียนการสอนอยู่ จึงไม่สามารถทำความเข้าใจได้อย่างละเอียดนะครับ แต่ในทางกลับกันยังมีผู้ที่สามารถให้ความรู้กับผู้อื่นได้ แต่ไม่กล้าอวดตน จึงหมดโอกาสในการถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่นครับ ผู้พัฒนานะครับจึงได้แนวคิดในการจัดทำโครงงานติวเตอร์อาสา เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อสนทนาและหาความรู้ระหว่างผู้เรียนด้วยกันเองนะครับ โดยที่ไม่เปิดเผยตัวตน โดยจัดทำเป็นเว็บแอปพลิเคชันออนไลน์ โดยใช้ jQuery Mobile นะครับร่วมกับการพัฒนาของ MySQL เพื่อใช้บนอุปกรณ์พกพาได้อย่างสะดวกนะครับ ทั้งนี้ผู้ใช้งานโปรแกรมสามารถไปได้ทั้งผู้ได้รับการสอนและผู้สอนครับ และสามารถได้รับประโยชน์จากโปรแกรมนี้ครับ และสามารถปลูกจิตสาธารณะให้กับผู้ใช้งานโปรแกรมได้ครับ วัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อสร้างระบบแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนด้วยกันเองนะครับ 2. เพื่อปลูกจิตสาธารณะให้กับผู้ใช้งานโปรแกรมครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการพัฒนาโปรแกรมนะครับ ประกอบด้วย 1. AppServ 2. EditPlus 3. Google Map API และ 4. jQuery Mobile นะครับ วิธีการดำเนินงานในการพัฒนานะครับ ประกอบด้วย 1. ศึกษาการเขียนโปรแกรมระบบฐานข้อมูลและเนื้อหาที่เกี่ยวข้องนะครับ 2. ทดสอบความเป็นไปได้ของระบบ 3. วางแนวทางและออกแบบโปรแกรม และ 4. พัฒนาโปรแกรมครับ
ติวเตอร์อาสา พัฒนาโดยใช้ภาษา PHP และ HTML ร่วมกับ jQuery Mobile ออกแบบระบบเว็บแอป เชื่อมโยง MySQL ด้วย phpMyAdmin ในการสร้างฐานข้อมูลครับ เริ่มจากในหน้าการเข้าสู่ระบบ ก็จะประกอบไปด้วยแท็บเข้าสู่ระบบ สมัครสมาชิก และคู่มือการใช้งานโปรแกรมครับ สำหรับในส่วนของการสมัครสมาชิก จะมีฟอร์มสำหรับสมัครสมาชิก ซึ่งประกอบไปด้วยชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน ชื่อสกุล นามปากกา ชั้นเรียน เบอร์โทรศัพท์ และภาพประจำตัวครับ ซึ่งนามปากกาคือ ชื่อนามแฝงที่ใช้แสดงแทนชื่อของผู้ใช้คนนั้นครับ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วจะมาอยู่ในส่วนของหน้าแรก ซึ่งหน้าแรกจะแสดงข้อมูลของผู้ใช้คนนั้นได้แก่นามแฝง รูปภาพประจำตัว แท็กหลักและแท็กย่อยครับ โดยแท็กหลักคือวิชาที่ติวเตอร์คนนั้นถนัด และแท็กย่อยคือสาระเรื่องในวิชาที่ถนัดนั้น ซึ่งสามารถเพิ่มลบและแก้ไขได้ครับ นอกจากนี้ในหน้าแรกยังมีห้องติว ซึ่งเป็นห้องติวของเรา ผู้ใช้อื่นสามารถเข้ามาพูดคุยถามแลกเปลี่ยนความรู้และดูข้อความทั้งหมดในนี้ได้ครับ ในห้องติวจะสามารถแนบไฟล์เอกสาร วิดีโอ รูปภาพ คลิปเสียง และแผนที่ โดยใช้ระบบ GPS เขียนโปรแกรมเชื่อมโยงกับ Google Map มาประยุกต์ในการแสดงพิกัดของผู้ใช้ครับ กลับมาดูในส่วนของ footer ก็จะมี footer ค้นหาติวเตอร์ กระดานขาวและตั้งค่าครับ ในหน้าของการค้นหาติวเตอร์ก็จะมีช่องสำหรับใส่ keyword ค้นหา ซึ่งจะนำ keyword นี้ไปค้นหาจากแท็กหลักและแท็กย่อย เพื่อเรียงลำดับความสำคัญครับ เมื่อเจอติวเตอร์ที่ต้องการแล้วก็จะสามารถเลือกได้ว่า จะติดดาวติวเตอร์นั้นเพื่อค้นหาได้ง่ายในครั้งต่อไป หรือเข้าสู่ห้องติวของติวเตอร์คนนั้นครับ ต่อไปเป็นกระดานขาวครับ ในกระดานขาวนี้จะเป็นห้องสนทนาที่ผู้ใช้ทุกคนสามารถเข้ามาพูดคุยด้วยกันได้ครับ แต่จะทำได้เพียงแค่ส่งข้อความและอีโมจิเท่านั้น สุดท้ายเป็นแท็บตั้งค่า ซึ่งจะแสดง dialog ที่มีแท็บแก้ไขข้อมูล แจ้งปัญหาติชม คู่มือการใช้งานโปรแกรมและออกจากระบบครับ
หลังจากได้นำโปรแกรมไปใช้งานจริงและทดสอบผู้ใช้ทั้งหมด 69 คนนะครับ โดยให้ทำแบบประเมินผลการประเมินนะครับ ได้แบบออกมาว่า ในด้านของประโยชน์นะครับ ผู้ใช้มีความพึงพอใจ ในด้านของการปลูกฝังจิตสาธารณะอยู่ในระดับที่ดีมาก ความง่ายในการใช้โปรแกรม ความสะดวกในการพกพาอุปกรณ์สื่อสาร ความปลอดภัยอยู่ในการใช้โปรแกรมอยู่ในระดับที่ดี จึงขอสรุปได้ว่าโปรแกรมติวเตอร์อาสา เป็นเครื่องมือที่ช่วยเชื่อมต่อระหว่างผู้ที่จะติวและผู้ที่ถูกติว เพื่อพัฒนาการมีจิตสาธารณะ ส่งเสริมการกล้าแสดงออก ซึ่งจะส่งผลต่อสภาพสังคมไทยในอนาคตต่อไปครับขอบ